ให้เพิ่นขีดเส้นใต้
ว่าเลขตัวเก่ามันว่าที่วันมื้อแรกฟันมาสามเก้าสามบ่ล่ะ
ครับ
บ้านนี้สี่ขึ้นก็คือเก่าเลขตัวเก่าเลขเก่าแต่เก่าเขียนกระดานมาได้แม่ย่านร้านบ่ซื้อแม่ย่านลูกหลานบ่ซื้อโอ้ยก็คนซื้อเนาะก็บอกว่าเก้าสามก็เก้าสามแล้วบอกซื้ออะไรก็ได้เลขตัวเก่าตัวเก่า
เลขแรกแล้วก็ว่า
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าชูช่องก้าพารวยครับผมมือแอดพายซีมาหาพ่อผู้ใหญ่นะครับ หลังจากที่พ่อให้มาหรือว่าปูให้นะครับผมสามเก้านะครับออกสามหกนะครับผมเอาคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะครับ อยู่หมู่บ้านครับบางคนก็กลับหัวลงก็ได้นะครับขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี แล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านที่ได้นะครับผมเอามื้อนี้แอดก็จะมี เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญนะครับผ่านทางแอดกานะครับผมมามอบให้คุณพ่อนะครับผมรวมแล้วก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อแล้วก็ เอฟ ซี ไม่มีรายชื่อนะครับผมเพราะว่าบางท่านโทรมานะครับโทรมาแล้วบ่ได้แจ้งชื่อนะครับผมก็บ่มีชื่อนะครับผมให้ เอฟ ซี ท่านไหนที่ฝากมาทางพ่อผู้ใหญ่โดยตรงนะครับผมก็จะมีรายชื่ออยู่ในในป้ายนะครับผมบางท่านก็บ่ประสงค์ออกนามนะเหมือนเหมือนป้ายสีแดงนะครับ ไม่ประสงค์ออกนามหรือว่าบ่มีรายชื่อนะครับ บางบางธนาคารนะครับจะไม่ขึ้นรายชื่อนะครับสิบ่เห็นชื่อนะครับ บางที่ก็จะเห็นแต่ชื่อไม่เห็นนามสกุลนะครับ ผมนี่แหละนะครับ เมื่อนี้ก็สิได้มามอบให้คุณพ่อนะครับล่าสุดมี เอฟ ซี สายบุญได้โชคกับพ่อนะครับผมโอ้ยเมื่อนี้พ่อสู้กันกำลังคุยกัน พ่อหมานบ่พ่องวดก่อนพ่อได้สามหกบ่พ่อ
ไม่บ่ได้แล้ว
บ่ได้บ่พ่อ
บ่ได้ชื่อเลยบ่ได้นั่นนี่อืม
ครับผมบ่ได้เลยมา
วันหลังวันละ
งวดนานบ่พ่อ
อืมมันนะ
ซื้อเก้าสามเก้างวดนี่บ่ไปใส่
บ่ไปไสบ่พ่อ
เสี่ยวเมียนตัวเก่า
เอาเอาตัวเก่าเลยเนาะ
ว่ามันบอกกันเนี่ยซะไป มาโตหกสามมาพาซื้อมันสิเป็นเก้าแล้วเนาะ
อืม
ครับ
จนปู่ว่าให้มันก็สี่มื้อก็ว่าแต่เก้าสามสามเก้าก็แม่
บ่แม่นบ่เจ้า
ครับ
ก็เลยว่ามันมาเรียกตัวไหนมาพาเนี่ยมาเงินเนี่ย
เจ้า เจ้าเปียวเจ้าเปียวเรียกล่ามาเอาเรียกล่ามาขา
มันเรียกล่ามาขาพวดเล่นเน้นเรียกล่าพวด
เรียกล่ามาขาก่อนมาเอาเรียกล่ามาตัดหนาเลยแก่
ที่จริงมันให้แค่สามเก้าสามมันนั่นน่ะ
ธรรมดาเลขมันมาตัวนี้อยู่แล้วมันก็เรียกล่ามาตัด
อันนี้ว่าเขียนเรียกล่าเลยใช่ไหม เป็นไปตัวเลย
ครับ
มุดปูเลยสิสับสนเนาะพี่แม่น
ครับเดี๋ยวปูสับสนพ่อ
มุดสับสนเพิ่น
พ่อเอาแต่
หาสี่มือสี่ขึ้นยังว่าสามเก้าสามอยู่เนี่ยเมากับก่ายมาตัวเก้าตัวเก้ามาปูให้ตัวเก้าบ่เก้าบ่เก้าจะมาเขียนในกระดาษอีก
รัฐบาลเลย ครับ ปู
ตัวเก่ามันก็หกหกสามเลยตัวเก่า
เขียน อันไว้สาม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 เก้าสามอยู่หมดน่ะมันยากบ่เอาเพื่อนน่ะ
เก่าจิ๊บมันอยู่เลย
ครับ
ว่าตัวเก่าก็หกสามนี่ว่าเลย
ครับให้แต่ตัวเก่ามือสุดท้ายยังพ่อฝันว่า
อืม เออ
ผู้ใดเอาผู้หญิงมาให้สามคนอีกผมก็ว่าสามยัง
เออไว้สามคนมากวาดนี่แหละกวาดอยู่แล้วเสานี่แหม
ว่าที่นี่
กวาดนี่แหมเมียนแต่ว่า
โอ้ยเสียดายแฮง เอาไหมพ่อเอาไหม
เพิ่นว่าสิวิ่งสามหมดเลยเนี่ยมักสามบางไหลเพราะว่าปู่เพิ่นให้ค่าคะแนนเราบ่เคยว่าเขียนในวันนั้น
ครับ อืมครับผม
สามมีสาม
มันมันเลข
มันก็มีสาม
หกมันเลขเก้าเนี่ยมันมาพาเลขหกเนี่ยนะ
ครับ
เพิ่นก็ไปซื้อเนาะ
มันเรียกว่าเก่าน่ะเนาะ
บัดมนุษยศาสตร์พระเจ้าได้ยินผ่านกลับหัวเลยเด้อถ้ามันเป็นหก
เนี่ยก็แบบ
ครับ
โอ้ยเพิ่นก็สิว่านี่ว่า
เอฟซีคนจะมีเงินจะก็สิถืออยู่ลาก็จะก็สิกลับ
ครับเพิ่นก็สิกลับขึ้นกลับลงแล้ว
เรื่อง
แล้วพี่บอกคนคนบ่เป็น
ครับผม
ซุ่มเขาเจ้ามีมันก็
นั่นล่ะ
ครับ
เจ้าซื้ออยู่แล้ว
ครับพ่อมื้อนี้ผมมาสมทบร่วมทำบุญครับมี
เราตามหนังสือมีหนังสือบ่
คุณ แม่ครับผมมีรายชื่อครับบ่มีสองรายบ่มีสองคนครับเพราะว่าเพิ่นโทรมาโทรมาแล้วบ่มีรายชื่อ
อืม
นะครับผม
จะซื้อตกบ่
ได้
ซื้อไปตกหล่นบ่
ครับผมมีมีแต่ยอดเงินครับผมแต่บ่มีชื่อ
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่บ่ออกเพิ่นบ่ออกน้ำ
ครับผมเอาเป็นไม่ออกนามก็ได้นะครับผม
อืมเพิ่นว่าแม่ส่งออกนามมันเขาเขียนไว้ซุ่มเขาเขียน
ครับผม แต่ที่มีรายชื่อก็มีอยู่ประมาณ
ทองหล่อสีคุณ
กี่คน
อันกลางประจักษ์ผู้มีนามสกุลพรม เสอย่างศิรัตนี
ครับ
เป็น
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเฉพาะที่มา
เพียเพ พิลา ปลัดสุเกษมโคราช
ผ่านทาง ทางช่องนะครับผม
พรหม
ขอโมทนานำนะครับผม
สาธุสาธุเนาะ
เออวันที่สิบหกเราถือรถวันที่สิบหกก็ถือรถมาหลายกว่านี้
เขาจะเขาจะหวังอันเดียวเถาวันทาเพิ่นสิให้ก็จะให้นะมันลองทดลองใจลูก
สิบหก
ครับ
หลานเลย
เกี่ยวกันครับรถมาหลายกว่านี้
เดี๋ยวที่อ่ะบ่ดีว่าทดลองเพิ่นให้เหมาะเพี้ยนกันนิดเดียวมาแล้ว
แล้ว ล่าเนี่ย
แม่นครับผมเก้ากับหกโอ้ย
ตัวเดียว บ่กลับเลย
บ่กลับเนาะพ่อเนาะ
กันมันว่าบ่ได้มันสิหนีว่าก็นอนหนีเก่าเนี่ยนอนอยู่นี่แหละ
สามเก้าสามสามนี่แหละ
สามเก้าสามนะ ไอ้ตั้งมือแรกว่าเนาะจังได๋ว่าโอ้ยกูว่าตัวเก่าตัวเก่าอยู่เนาะก็ว่ามันเก่าเก่าซะ
ให้แต่ตัวเก่า
ตัวเก่า โอ้ย
ปู่มาย้ำแต่ตัวเก่าตัวเก่า
เอ้มาตัวตัวเก่าเนาะก็ว่ามันเก้าสามตัวมันบวกเนาะมันหกสามจังมาสามหกวันโอ้ย
อืมครับ อีพ่อก็ฝันเห็นแต่คนเก่าๆเนาะพ่อเนาะ
อืม เห็นแต่พวกเก่าที่ว่ามาหาบ่มีแต่พี่แต่น้องเก่าผู้สร้างกับมาหาบ่
ครับ
เก่าคน
ผู้สร้างกันที่บอกว่าพญาไส้สร้างบ่มา
อืมผู้สร้างก็มาหา
มาถามเมีย ผู้สร้างกันจะว่าจะเก็บปี
ผู้เก่า
อืม
คนเก่าๆก็มาหาอู้
เออ
ไหนเอาไม่พอไหม
บ้านเรียกกัน
วัน
เรียกกันท้ายสาม เรียกท้าย ว่าเรียกท้ายสามตัวไหม
หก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 อ่าหกตองหกก็เลย
หกหกกันป่ะ พลฟ้าหมดยนุด หมดยนุดมาเฮียนมาหาผมมาทุกคนเรียกบ้านเลขที่ยนุดหกหกเอา
นั่นเดียว
ผมว่า
อืมครับ
ตองหกเลยเด็กไข่สามตัว
ไงไงนะ
หกสามตัวได้เลยเนี่ย
มันออกไป
หกสามตัว
อืม
ออกหกสามตัวแม่ผมมาเบิ่งแม่เดี๋ยวนะ
ตองหกเลย
อืม
ของวันนี้พ่อเรียกว่าติดตามเก้าสาม
ติดตามก็สามมือเอาขันปูว่าเปลี่ยนอยู่นอนอยู่นี่แหละ
ตามที่เขาน่ะ
ครับ
นอนขัดเอาน้ำปูอีกนะ
บ่ยอมแมันบ่พ่อ
โอ้ยอม เออ
เอาปู่อาจจะลองใจ
เออลองใจลูกหลานใจบอกไว้ใจก็ใจแล้วเนาะก็ว่านั่นนะคนนั้น
งวดแรก กับ
ว่าใจแสงว่าที่ทุนว่าครับเพิ่นล่อง
อันนี้แล้ว คันมาเฮ็ดคือเฮ็ดคือบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดนี่เป็นนิสัยเนี่ยเป็นใจพญานาคเนาะ
ครับ ครับล่องก็ล่องงวดเดียวเด้อปู่อย่าล่วงหลายงวด
อย่าลองดูเหมือนได้ติ
อย่าล่องหลายงวดเด้อลูกหลานสิบ่มีทุนเด้นี่ ล่องงวดเดียวก็พอแล้ว
นะมันใส่เก่าอย่างเงี้ยออกใส่สงกรานต์นี่ล่ะมันเคยออก
ครับ
โอ้ยปีกายสงกรานต์ก็ถือเลขเด้ อยู่เขาเวียนอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ
บอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็ถือนำ ออกหยังน่าสิไก่อิหยังเนาะ
ตัวใดว่า
พญาหลุยพญาหลุยถึงไหม
ตัวใดที่จะว่าเจ้าไปเบิ่งว่าถือว่า
เออว่าอีหยันมาขายเนาะ
ว่าถึงหมื่นหนึ่งน่ะ
เออนี่ถือได้นี่มาสิพญาหลุยอีหลีซื้อกันนะกับอาตีก็ต้องซื้อตัวเดียวแม่ โอ้แต่พญาหลุยว่าพญาหลุยก็ถือถือกำกันนี่ถือหมื่นนึงพญาหลุยถือเท่าไหร่วะ ถือน้องอีหยันอีหยันมาขาย
ครับ
แต่ถือสงกรานต์
เอาวันนี้พ่อก็เลยว่า
อืม กินน้ำ
สิเสี่ยงสินำ
เสี่ยงแต่น้ำกันว่าเก้าก็จะเก้านี่แหละบาดว่าเก้าตะวุฒได้บาด
เก้าเก้าสามเอาตามเก้าสามเลยมาว่า
แล้วเลขตัวเก่าตัวเก่ามันก็มาเก่าหกสามนี่ละ
เนี่ยเมื่อคืนฝันว่าพี่มานอนน้ำไหม
เมื่อคืน
ฝันว่าพี่มานอนน้ำ
ผู้หญิงมานอนนำพ่อ
ห้วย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 ว่าแต่ดอก
เนี่ยเดี๋ยวถ้าปูมาเขียนให้พ่อ
อืม เขียนเอาดีกว่าไม่ต้องปัญหาแล้วปูเอ้ยลูกหลานนี่ปึกเลี้ยงมื้อนี่
ครับถ้าให้ปูเขียนให้
ไว้เอาเอาว่าให้เป๊ะๆหมดนะ
อืม
หามนั่น
เอาแบบตรงๆขีดเส้นใต้พร้อมเด้อ
นี่ละตัวมัน
แม่น
ปูมันค่อย
อืม
นี่ละตัวมันที
สิฮู้ มันค่อยสิฮู้ว่าเป็นหกเป็นเก้า
ฝึกมานานที่เดียว
ถ้าถ้ามัน
มันมันปึกมันหยังตัว
ถ้า
เขียนมาโลดนะงัว
มันสิตีบ่ออกง่ายอยู่เด้
มันดีๆแล้วว่าคันเพิ่นเขียนสามเก้ามาเพิ่นยื่นให้พ่อพ่อสิเห็นหกสามเด้
เออ
<laughs> มันสิกลับมันบ่
กลับเลยเตี้ย <laughs> เงี้ยน่ะ
กลับหัวเนาะ
โอ้ยก็เขียนนี่ครับกัดปานไม่อัดบดานไม่ยังยาวสิเนาะเขียนมาให้เนาะ
เอาล่ะ เขียนให้คักเลย
ยื่นมานี่เป็นหกคือว่าหั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวมาให้ ที่เรียกว่าเลขตัวเก่ามาที่วันมื้อแรกฟันมาสามเก้าสามมาล่ะ
เอาให้เพิ่นขีดเส้นใต้ ครับ
บานนี้สี่ขึ้นก็คือเก่าเลขตัวเก่าเลขเก่าแต่เก่าเขียนกระดานมาได้ไม่ย่านร้านมาซื้อแหมย่านลูกหลานมาซื้อ โอ้ยก็คนซื้อเนาะบอกว่าเก้าสามก็เก้าสามนะบอกซื้ออะไรก็ได้ เลขตัวเก่าตัวเก่า
เลขแรกแล้วก็ว่า มักเก้าเดือนว่าล่ะแต่ว่าเก้าเต็มมันบ่ล่ะเก้าสามเต็มมาสั่นเอา
อืม มักสามเนี่ยจนบอกว่าสิวิ่งสามบ่ได้มักหลาย
ถ้าขึ้นบ่พอแล้วอยู่ซื้อไปบัตรเอาเป็นหกสามได้บ่ย่ายได้เอา
ครับเอาอีพ่อก็ถึงบ่นี่
ได้อยู่ได้หน่อยๆ
โอ
ยี่สิบอยู่ดอก
้
สมพรมานอนเฝ้าอยู่
ไอ้ว่างวดหน้าได้หลายก็ดอก
ครับ
มื้อเช้านอนสมบูรณ์ก็มามื้อเช้ามันมาขออยู่นี่ล่ะแล้วนอนสมบูรณ์
พ่อหนาวหลายๆเนาะพ่อเนาะ ครับ
มันมาซ่อนศาลาผู้ใดมาเห็นกันซ่อนศาลา
ครับ
อ้าว่าซั่น อ่าผู้ญี่ปุ่นบ่ได้เห็นนะซั่นดอกแต่บ้านทอนเนี่ยนี่บ่เห็นหมดทุกคนนะศาลาจะอยู่ไสซั่นดอก
ครับ
ผู้ญี่ปุ่นจังเห็นซั่นดอก
เอามื้อนี้พ่อพ่อเฮ็ดหยังครับผม
ซุมื้อ หึ
เออมันเสื่อมเสาเสื่อมเสา
ตั้งเสานี่ล่ะ
อ๋อว่าจะ
เอาไหม
จะตั้งเสาใหม่บ่พ่อ
ทำไมจะนี่ออกไปที่เ
อ๋อขยับขยับต้นนี้ออกไปด้านนอก
ออยาออกไปว่าที่อาจโซมันที่บังปูใหญ่ปูเฮา
ครับ
มุ่งแล้วก็สิเฮ็ดนี่แหละก็ก็แก๊กๆนี่มาผู้เดียวก็จะมาเฮ็ดที่นี่ล่ะ ผู้หมู่ก็จะมาเฮ็ดที่นี่
เสาเสาต้นนี้มีเจ้าภาพไปพ่อ
ว่าง มีแล้ว
มีแล้วบ่ครับ
มีแล้ว
อุ้ยเสียดายเด้อ
เดี๋ยวสองแก้วดิ
จะตั้งแต่กำแพงแก้วต้นละพัน
ไปเพียงแก้ว
โอ้กำแพงแก้วนะครับกำแพง
ตัวละพัน
หกสิบสามต้นเสากำแพงแก้ว
แก้ว นั่นบัดทีนี้โอ้
นี่นมาหันเนาะ
ยเนาะ ผมถามผมถามแต่เสาศาลา
ว่าไง เสานี่เสาศาลาสามสิบสามนั่นหกสิบสาม
นั่น
เอ
เสียดายแห้งบัดนี้
อน่ะ
บ่สอดมัน
นับเบิ่งหกสิบสามต้นพอดี
ครับ
เราจะหัวเราจะหัวเดียวเรา
โอ้ ย
ย้อนหัว
ปื๊บเราสิว่าเนี่ย
โอ้ยปึกกับปึกยอมรับว่าปึกอยู่ปูเอ้ยบ่ได้นั่นแม่
มัน
ที่ของผู้เฮ็ดแปลนนั่นแม่
เราดินับเราจะหัวอยู่ที่เราบาดนี่
เป็นผู้เขียนแปลนพร้อมแม่หกสิบสอง
ครับบ่บ่ทันได้ตั้งแล้วเนาะพ่อเนาะโอ้ยนับ
บ่ทันตั้งแล้วได้บ่ได้นับ ว่าในในแปลนมันมีหกสิบสามต้น
ครับ นับแต่เสาศาลา
จังว่าโอ้ยมึกเกินมากอบกับมาอยู่ป้าดจังดอก เสาตะลาก็สามสิบสามต้น เสานี่หกสิบสามต้น โอ้ย เอา เอาไม้เอาไม้ปูสนักลูกหลานปึกว่าซั่นน่ะ
ครับ เอาไม้ให้ปู่เขียน
เขียนแดงๆ
งามๆ
เขียนโลดนะว่า
คือหน้าปูใส่กระดาษนั่นนะลูกหลานคนปึกอีหลีเด้
เขียนโลดนะว่าเขียนเงินมาให้โลดเนาะนี่ละ
ขีดขีดเส้นใต้
ให้ไทบ้าน
ตัวมัน
ให้พร้อม
มาเบิ่งมาเห็นนำกันมันยังบ่ได้ว่าตัวบ่ได้ว่านั่นเปลี่ยนเปลี่ยนไปไสเขาตัวเดียวจังจังโดนน่ะ
ครับ
สิบ่เฮ็ดเอาเลขลาวเลขไทยดอกเป็นหยังดอกสิเอาเลขตรงๆแล้วปู
โอ้เฮ็ดเอาเฮ็ดได้เขากันมันนั่งเขียนอยู่นี่
เอาอย่างเดียวเลยครับ
ออกไทยรักเสารักใดก็ได้เขียนได้เลย มันมามันนั่นโดดยังบ่ได้ว่าลูกหลานตัวนี่ปูให้จังซี่แล้วว่าซั่นฝีมือปูโลด นี่ลูกหลานมันลูกหลานหูหนวกบัดนี้ เจ้าก็ดอกหยังก็ยังหูหนวกอยู่เลยที่บ่ได้ยิน เขียนในรถปูเอ้ยตาฟางอดสาเบิ่งก็ดอก
สามเก้าออกสามหก
โอ้ยตัวเดียวกัน
โอ้ยเขียนให้แต่ตัวเก่า
ไปบอกยายนั่นว่าหัวกับเก่าเดียวกันแล้วยายเพิ่นละซื้อว่าซั่น
บาทบาทนี่หวดหน้านี่หกหกไปกลับหัวลงได้บัด
หกกับหัว
หกหกกลับหัวลงได้บัดนี่หวดหน้านี่
เก่าได้บัดเนี่ย
แต่เบิ่งเด้อบ่เสียมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้ดอกเก้านี่มื้อนี้
งวดนี้อาจจะเขียนให้สามหกออกสามเก้ามา
อืม สี่เก้า
บ่เอาแล้วให้ปู่เขียนให้ตรงๆกันแล้ว
สี่เก้าสามในที่
เขียนโลดยังว่าเขียนตัวมาโลดนี่ละตัว
เขียนเป็นตัวตรงๆโลด
สี่เก้าสาม
ก็สิได้แล้ว
ว่าเคยถึงลอตเตอรี่ใต้ใต้สามตัวถึงสองใบสี่เก้าสามนี่นะ
ครับ
อันก่อนที่ออกพรรษาปีไก่
ครับ
เพราะว่าสัญญาว่าออกพรรษาแล้วเขาวัดเพิ่นปูดันดันตนจิตตนใจมากเลยไหมเขาวัดเพิ่นเอา พุ่งแสงใส่แสงเงินแสงทองใส่เหลียงมัดตัวเนาะ ไปเราไปซื้อเลขลอตเตอรี่ที่ สองใบที่สนามบ้านวะอันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามันก็ออกแต่มันบ่มีขายซื้อมันที่ผมมุ่งราคาน่ะ โอ้ยแต่มันได้บ่หน่อยใบละท่านน่ะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะเพิ่นบอกความไหมกับสี่เก้าสามไหม ออกทั้งสองอันเลย
อ่อนย่าย ย่ายขายไอ้ครีมมันจะได้เบอร์โทรไปจอยไป ที่เราขายแบตเตอรี่พร้อมเนี่ย
บ่บ่ได้ไว้
คนดูนักศาสตร์ไหม
อืมบ่โน่นสะอาด โน่นสะอาดติ
ถ้าถ้าจองลอตเตอรี่บ่พ่อ เตรียมจองลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่คนบ้านโนนสมบูรณ์นี่ยาย
เออเดี๋ยวมันจะบ่นว่า
ยายหยังก่อน ยายเพ่ง
อย่าเพ่ง
ยายเพ่ง
ว่าวัดมือเรียกสิออกกันเดี๋ยวไปโทษเอาสินะตอนโทษไป
อ๋อโทรโทรไปจองได้เลขแล้วจองไว้เลยบ่อ๋อ
ว่าเอาไปตัวนี้นี่ไว้ให้เด้อว่าซั่น
ครับ
ถือน้ำเพิ่นละหมื่นสองใบ อยู่อยู่ซื้ออยู่ในอุดรซื้อน้ำคนพิการหลังซอม
เราเราก็เส้นได้อยู่ดอกเราเส้นเราจะว่าให้ก่อน
ครับ
พยายามซื้อเลขให้อยู่ตะเวนออกอย่าไปซื้อตะเวนตก นั่นก็ตามปีหน้าตะวันออกซื้อรถ มันเป็นมันเป็นพิษมันเป็นหยังรู้สโลกมากซั่นก็จังว่าบ่บอกกันบ่ ห้ามไปนี่ออกไปตะเวนออกเด้อกันแท้บอกซื้อดอกซั่นก็ยังถือกันเห็นบ่
ครับ
ปู่ก็จังมันต้องมาบอกตัวเดียวพร้อมเนาะ สามสองบ่ได้กลับล่างอย่างเดียว <laughs> ติดเต้นเลย โง่เลยเนี่ยปู่แกก็ตามใจปู่ปู่บอกเอาซั่นเนี่ยคือเนี่ยว่า เก้าสามเลขตัวเก่าเด้อหามอยู่มันก็ว่ามันเก้าสามตัวเก่าเนาะสี่ขึ้นกันได้
เก้าสามเลขตัวเก่าเด้
อันตัวเก่าเด้อหามมาแต่
อ
<laughs> เก่าก็ว่ามัน
มื้อใดก็มาหาพ่อพ่อก็ว่าเก้าสามสามเก้าตัวเก่าเด้อตัวเก่าอยู่นะ
มัน <laughs>
ตัวเก่ามันก็หกสามตัวเก่า
ปู่ให้แต่ตัวเก่าย้ำแต่ตัวเก่า
เออ แต่ว่ามันเก้าสามเนาะตัวเก่าก็สี่ขึ้นกันว่าอันเนาะ ตัวเก่ามันเหมือนหกสามสามหกซะ นี่นึงก็เบื่ออยู่เนาะมากอดผู้สาวกับสามคนเอาผู้หญิงมาให้กอดเอาทั้งสามคนเนาะ
ครับ
เฮ้ยมีใครเหรอ เนาะ ชลี เป็นอะไรนะบ้าน
มาสลับ
ฮัลโหล
พอรับใช้ครับ อ่านะครับผมสลับ แนวทางของคุณพ่อนะครับคุณพ่อว่าจะตาม สามเก้านะครับจะตามแนวทางของปูกรสามเก้าสามนะครับสามเก้าสาม นะครับผมอ่าสลับต่องวดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่มักชอบนำกันลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวแอดจะตามให้เรื่อยๆนะครับอู้เสียดายแห้งนะครับสามเก้าออกสามหกนะครับผมอ่ะกลับหัวลงบ่เป็นหยังนะครับเนาะเอากันใหม่นะครับผมสลับแนวทางนะครับก็มีเขามีหลุดนะครับยังไงเราก็ตามเรื่อยๆนะครับผมบ่แม่นว่าบ่เข้าแล้วสิหยุดตามนะครับก็ตามเรื่อยๆเดี๋ยวได้เองนะครับไม่แน่งวดต่อไปเราอาจจะได้สามตัวตรงนะครับเมื่อนี้ก็จะได้เดินทางไป หาหลวงปู่นะครับผมเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้จะได้ ตัวไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ